แท้แดสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะ มินจะบอกว่ากักตัวมาก็เกือบจะ 5 วันแล้วนะคะ เราก็มาทำคอนเทนต์สนุกๆกันดีกว่านะคะ เราก็ได้สั่งอาหารนะคะ จากร้านอาหารคลีนรวมอาหารคลีนชื่อดังมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เรากินทั้งไก่ KFC หมูทอด อะไรต่างๆที่มันแบบซุปเปอร์อ้วนเลยนะคะ วันนี้มินก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ อาหารคลีนที่เราไปซื้อกันมานะ ทั้งหมดนี่เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละร้านดีกว่านะคะ ร้านนี้นะคะเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามานิดนึงนะคะ มานะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ ยี่ห้อปาลานะคะ เขาจะบอกว่าเป็นแบบสดใหม่ 100% ปลา 100% นะคะ ไม่มีแป้งไม่มีบอแรกไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่ โอ้โห น่าจะอร่อยนะคะ เรามาแกะดูกันอุ่นๆร้อนๆเลยจ้า เด้งๆเลย มีน้ำจิ้มมาให้2อันนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ โอเค
อืม
ต่อมานะคะนี่จะเป็นเมนูอาหารคลีนของดีเจภูมินะคะ นี่เป็นสปาเกตตี้ซอสไก่นะคะ โอ้โห เรามาแกะดูกัน
ซอสไก่ลีนนะ
ซอสไก่ลีนด้วยนะคะ เห็นเขาบอกมาว่าโอ้ทุกคนดูน่ากินมาก นะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปรวมทีเดียวแล้วก็ภาพจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปนะคะ โอเค ต่อมาตัวนี้นะคะ เป็นหมูข้าวหมูตำลึงลีนด้วยนะคะ โอ้โห น่าทานมากนะคะ เรามาแกะดู โอเค นี่โอ้อันนี้น่ากินมากนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ มีหมูตำลึง มีเต้าหู้ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปซื้อ snack มาด้วยนะคะ แบบว่ากลัวหิวอะไรประมาณนี้นะคะมินเคยกินคุกกี้สิงคโปร์ของยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อแป้งฟูฟูนะคะมินอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะคะ โอเค ไม่เนย ไม่นม ไม่ไข่ เป็นโฮลวีตใช้น้ำมันรำข้าวหวานน้อยนะคะ กว่าปกติ 40% อันนี้จะเป็นกลิ่นซากุระนะคะ ก่อนหน้านี้มินชิมรสธรรมดาเนาะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ แล้วก็อันนี้ลด 50% ทุกคน เป็นกราโนล่าโยเกิร์ตเนื้อเข้มข้นนะคะ หมดอายุวันที่ 31 นี้แล้วนะคะ เป็นรสบลูเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็มินชายก็ซื้อตัวนี้มา กุ้งทอดกรอบรสดั้งเดิมนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะรีวิวนะคะ ก็คือ0 Zero Cal น้ำใบเตยของเรานั่นเองนะคะศูนย์แคลจริงๆนะคะ โอเคนะคะ มันเป็นขั้นตอนที่มินอยากจะทำที่สุดคือขั้นตอนการชิมนั่นเองนะคะ มินจะบอกว่าลูกชิ้นปลาของปลาลาเนี่ยมินเห็นในรีวิวเยอะมากแล้วนะคะ แล้วมินก็อยาก ชิมมาตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไง ชิมเลยนะ ใส่น้ำจิ้มสีแดงก่อนนะคะ อร่อยไม่คาวปลาเลย อร่อยน้ำจิ้มก็ดี น้ำจิ้มสีส้มอร่อยเดี๋ยวชิมน้ำจิ้มสีเขียวดูนะคะน้ำจิ้มสามรส จิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสีเขียวอร่อยมากเฮ้ยอยากให้เธอชิม จะเอาสีเขียวหรือสีแดงก่อน
สีแดงก่อนดีกว่า
จะได้ตาม step มันเราใช่ไหม
อืม
โอ้เธออร่อยแล้วไม่เหม็นคาวปลาด้วย ดูไม่รู้เลยว่าไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
อืม
ดีอ่ะ
น้ำจิ้มก็เด็ด
ทุกคนดีมากไม่เสียดายตังค์เลย
เหมือนน้ำจิ้มกุ้งเผาเลย อร่อยอร่อย
โอเค
แล้วนุ่มนุ่ม
นะคะ อันต่อมานะคะเราจะมาชิมอันจืดๆนี้ก่อนไหมแล้วค่อยชิมสปาเกตตี้เนาะโอเคนะคะเราจะมาชิม
หมูตำลึง
หมูตำลึงนะคะ อร่อยอ่ะ ไม่เหมือนคลีนเลยอ่ะ ขอซุปน้ำอีกสักที มันเครื่องมันถึงอ่ะมินว่า
อ่ะลองสปาเกตตี้ดู
ลองสปาเกตตี้ดูนะคะกระเด็น เราเอาจุ่มลงไปเลยได้ไหม
อืม
จุ่มลงไปเลย นี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นก่อนนะคะเพราะว่าเรามัวแต่ถ่ายรูปนะทุกคน จะได้แฟร์กับน้องเขาหน่อยนะคะเพราะว่ากินอุ่นๆร้อนๆจะอร่อยกว่า ดีอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อน
เป็นไง
ใช้ได้ถ้าเป็นคำว่าคลีนแล้วได้แบบนี้ คือได้เลยผ่านเลยเพราะปกติอะมันจะจืด
อืม ของดีเจภูมินี่อร่อยนะเห็นกินอันไหนก็อร่อย
ดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราขอไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมขนมให้ดูนะคะ ติ้งหายไปแล้วนะคะข้าวเมื่อกี้คือกินกันหมดเกลี้ยงเลยเพราะอร่อยทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้สิงคโปร์รสซากุระนะคะกันนะคะเมื่อกี้ งง
มันนกเลยเธอ
อร่อยหอมหวาน แต่เราชอบ original มากกว่า แต่นี้ก็อร่อยหอมหวาน หอมซากุระ
แล้วลองน้ำใบเตยดิ
อันนี้อร่อย หอมใบเตยมาก
ศูนย์แคลนะ
อันนี้อร่อย น้ำใบเตย เพราะมันคือน้ำใบเตย
อ่ะโอเค
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะเดี๋ยวจะใส่ ทิ้งไว้ให้ว่าซื้อที่ไหน